สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ ประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 1 ด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้า นาย thitiphong khiaokham ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนตาลสุมพัฒนา ข้อมูลการประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 1 ประกอบด้วยข้อมูล 3 ส่วน ได้แก่ ข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลด้านการปฏิบัติตน และข้อมูลด้านการปฏิบัติงาน ประวัติส่วนตัว นาย thitiphong khiaokham ปัจจุบันอายุ 26 ปี บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ณ โรงเรียนตาลสุมพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานี อำนาจเจริญ อายุราชการ 6 เดือน ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านเหล่าแดง จังหวัดอุบลราชธานี ระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนนารีนุกูล จังหวัดอุบลราชธานี ระดับปริญญาตรี จากคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา กรุงเทพมหานคร ภาระงานสอน ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ข้าพเจ้ารับผิดชอบรายวิชา ภาษาไทย 6 ชั้นม.3 วิชาภาษาไทย 2 ชั้นม.4 วิชาภาษาไทย 6 ชั้นม.6 วิชาการสื่อสารและการนำเสนอ ชั้นม.2 กิจกรรมลูกเสือวิสามัญ ชั้นม.4 และกิจกรรมอื่น ๆ รวมคาบสอนต่อสัปดาห์ จำนวน 27 คาบ ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย 1. ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/3 2. งานส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน 3. งานห้องสมุด 4. งานธุรการกลุ่มบริหารงานทั่วไป 5. งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย งานครูที่ปรึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/3 มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล รวมถึงการสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง การประชุมผู้ปกครองนักเรียน การออกเยี่ยมบ้านนักเรียน รวมถึงการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสนับสนุนในรูปแบบต่างๆ งานส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่ที่ปรึกษาคณะกรรมการสภานักเรียน มีการส่งเสริมให้นักเรียนจัดกิจกรรมที่แสดงออกถึงประชาธิปไตย ให้คำปรึกษา แนะนำ และดูแลความเรียบร้อยเกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมของสภานักเรียนให้เป็นไปตามระเบียบของโรงเรียน งานห้องสมุดโรงเรียน ดูแลการจัดห้องสมุดให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ให้คำแนะนำ และอำนวยความสะดวกในการศึกษาค้นคว้าแก่ผู้ใช้บริการ รวมถึงจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการศึกษาค้นคว้า งานธุรการกลุ่มบริหารงานทั่วไป ข้าพเจ้ามีหน้าที่ดูแลเอกสารและประสานงานภายในกลุ่มบริหารงานทั่วไป รวมถึงจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการดำเนินงานต่างๆของกลุ่มงาน หน้าที่อื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันอังคาร ตรวจคัดกรองนักเรียนบริเวณหน้าโรงเรียนด้วยความเคร่งครัด รวมถึงปฏิบัติหน้าที่ครูเวรยามรักษาการในเวลากลางคืน ดูแลความเรียบร้อย ทรัพย์สินของทางราชการ ด้านที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน ตัวชี้วัดที่ 1.1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าสามารถควบคุมตนเองได้ดีในสถานการณ์การสอนที่แตกต่าง สามารถวางตัวเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้เรียน รับผิดชอบต่อการเรียนการสอน และปฏิบัติงานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมายด้วยความเต็มใจ ปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรักและเมตตาต่อศิษย์ ตัวชี้วัดที่ 1.2 คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าเข้าร่วมงานที่ส่วนราชการจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมสนับสนุน จารีต ประเพณี วัฒนธรรมของชาติ เช่น วันที่ระลึก มหาจักรีบรมราชวงศ์ วันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2564 ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือกับชุมชนในวันต่างๆ เช่น ร่วมงานฌาปนกิจศพ คุณครูธงชัย เค้ามูล อดีตข้าราชการครูโรงเรียนตาลสุมพัฒนา ตัวชี้วัดที่ 1.3 จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอน และจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียน ยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง และเห็นประโยชน์สูงสุดของนักเรียน ส่งเสริมนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถ ให้ได้มีเวทีแสดงออก เช่น นางสาวฐาปณี อุดมรัตนไพร ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากการประกวดเรียงความของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี ตัวชี้วัดที่ 1.4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประหยัด มัธยัสถ์ และอดออม โดยการออมเงินกับธนาคารโรงเรียนตาลสุมพัฒนา และปลูกฝังหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับนักเรียน เช่น การคัดแยกขยะเพื่อนำกลับไปใช้ใหม่ ตัวชี้วัดที่ 1.5 จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตามที่ได้รับมอบหมาย อย่างเต็มความสามารถ มีการสอดแทรก คุณธรรม จริยธรรม แก่ผู้เรียนในการจัดการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ นำข้อมูลผู้เรียนไปใช้ในการช่วยเหลือผู้เรียนด้านการเรียนและการปรับพฤติกรรม เช่น การเยี่ยมบ้าน การประชุมผู้ปกครอง ตัวชี้วัดที่ 1.6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าไม่ละทิ้งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และพร้อมที่จะปฏิบัติงานนั้นๆ ให้สำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนด มีความมุ่งมั่นเต็มใจในการให้บริการที่ถูกต้องแก่ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ทั้งในและนอกเวลาราชการ
ด้านที่สอง
ด้านการปฏิบัติงาน ตัวชี้วัดที่ 2.1 การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการวิเคราะห์หลักสูตร จัดทำแผนการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย จัดการเรียนการสอนและจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียน โดยยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง และเห็นแก่ประโยชน์สูงสุดของนักเรียนเป็นหลัก ตัวชี้วัดที่ 2.2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนานักเรียน มีการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อช่วยเหลือนักเรียนด้านการเรียนและการปรับพฤติกรรม ตัวชี้วัดที่ 2.3 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพของตน โดยการทำกิจกรรม PLC กับคณะครูโรงเรียนตาลสุมพัฒนา เข้าร่วมการอบรมความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่เสมอ โดยนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเองและนักตัวชี้วัดที่
เรียน
2.4 การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองและพัฒนางานในหน้าที่ เพื่อก้าวสู่การทำงานเป็นทีม ปรับตัวด้านบุคลิกภาพให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและอยู่ในองค์กรได้อย่างมีความสุข ตัวชี้วัดที่ 2.5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งต่างๆของโรงเรียน เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เช่น การจัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน การเป็นคณะทำงานโครงการโรงเรียนปลอดขยะ รวมถึงการดูแลด้านระเบียบวินัยของนักเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าจัดเตรียมสื่อเทคโนโลยีที่มีความหลากหลาย มีความสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ วัย และความสามารถของผู้เรียน โดยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม รวมถึงใช้ภาษาในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบได้อย่างเหมาะสมและสร้างสรรค์ ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 1 ขอบคุณและสวัสดีครับ